ครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮงพาม่วนครับผมเนาะเอามื้อนี้แอดมินอยู่ที่วังจอกหลอกเด้อพี่น้องเด้ออ่ามาติดตาม แนวทางให้ครับผมเนาะอ่าที่มีหยังคืบหน้า รอติดตามรับชมรับฟังนำกันครับผม
เออ
อืม
มันก็พอแน่
แน่แน่พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
แปลปริศนาเด้ว่าแอดมินเป็นจังซั่นสถิบาทนี่
บางคนก็เบิ่งว่าเลขเลขหนึ่งมันมีห่างกี่ดิก
เออ
ก็กลายเป็นเจ็ดเหมือนกัน
เออ
อืมมันก็มีส่วนอยู่ห่างมันเลยอีหลี
<laughs> แอดมินมักส่วนตัวดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าก็สิเอาไว้คือกันนั่นล่ะเก้าหนึ่งก็มักคือกัน
อืม อา
อ่าคันว่าติดเก้านะ
ติดเก้า
อ่า ครับผม
ได้เงิน
ติดเก้าได้ได้เงิน
ได้เงินเลย
โอ้
ถ้าเป็นบ้านเราก็ว่าโอ้ถ้าเป็นวันเลขออก ไปเลยไปซื้อเก้าเนี่ยร้อยเก้าเนี่ยนะ
โอ
ไปสั่งกินก๋วยเตี๋ยวเลยอืม
้ อืม
นั่นแหละพี่น้องเก้า
อืมโอ้ถ้าห้าหนึ่งเก้ามาก็ประวัติศาสตร์ด้วยนี่
อืม
เนาะเพราะว่าห้าหนึ่งเก้าก็
อืม หัวตะแตกออกไป
ก็คือดังเลยล่ะว่างจอกหลอก
อืมเปิดตัวเลย
อืม
เออสามตัวเลยเพราะว่าถือว่า
ดิ
คนเห็นทั้งประเทศเลย เลขตัวนี้
อืม
ปังเลยงวดนั้นก็มีบ่กี่หาง
แต่ ปล่อยเลขไปรอบนี้นี่มหาเฮงมันเป็นอย่างนี้นะบัดนี้
มันเป็นไง
อืม อืมลัง
มันเป็นคนมักหลายอยู่
โอ้
อืม
โอ้คน
คนคนชอบ เออถือว่าถ้าคนจะถูกถ้าออกมาชุดนี้เนี่ยเมื่อเหลือคนจะถูกหลาย
โอ้ถ้า
อ่ะบอกเหมือนงวดที่ผ่านไปนี่มันก็ยอมไม่ยำอยู่
ถือว่าเลขงามว่าเถาะ
เออถือ
ถือใจ
อ่าเลข
ถือว่าเข้าตากรรมการอืม
อ่าเลขเลขสวย
แต่ว่าจะอยู่ในกระเป๋าเขาแน่ อยู่ในใจเขาแน่ละอ่า
<laughs> เลขหน้าลงทุน
เออเออใช่
เออ
เออเลข
อ่า
งามเนาะพี่น้องเนาะเลขหน้าลงทุนน่ะนะ
อืม
ส่วนมากปูให้แปดเจ็ดสามโอ้ยมันคือใจสั่นแล้วมันเป็นตะออกกี่บ่เหรอวะ
อืม อืม มันเป็นเลขขะแม่งขะแม่งอยู่
เออนั่นแหละ
มันเป็นเลขขัดขัด
ครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้ได้ยินเดี๋ยวตบมือถ่าเลยว่าซะ
เออ ก็ถือว่าถ้าเป็นนักกีฬาก็น่าเล่นละ
ครับผม
อ่าน่าน่าลงไว้ก่อนละมุมแดงมุมแดงนี่นะ
อืมอืม อืม
อืม เก็บเก็บไว้บ้าง มีหลักเก้า
อืม
อืม
ครับ
ก็ประมาทหนึ่งก็ไม่ได้เนอะเนาะ
อืม
อืม ประมาทหนึ่งก็ไม่ได้
อ๋อเก้าหนึ่งก็งามเหมือนกันล่ะพี่น้องเก้าหนึ่งเก้าห้ามีแค่นั้นล่ะเนาะ
ไม่ มันบ่หลายแต่เราถ่ายกันหลายรอบ
ถ้าว่า ครับผม อ่า
อย่าไปคิดน้อยเนื้อตามใจว่า โอ้ยวังจะหลอกให้หลาย
อืม
อืม
อืมมันก็หลายแล้ว มันถ่ายตัวเดียวเนาะ
อืม
อืม ขนาดนั้นพี่น้องก็ยังบ่ได้กันจะเฮ็ดจังไดอีกเออ
อ่า หลายแล้วเห็นหรือยังล่ะ
เออนี่แหละ
อ่า อ่าหลายแล้วเห็นหรือยังพี่น้องว่าปู่ให้ตัวใดล่ะพี่น้อง
อืม ถ้าไล่ดูอ่าประวัติศาสตร์นี่เลขบ่หลายสักครั้ง
<laughs> ครับ
เออเพียงแต่ว่ามันลืม <laughs> เออ
อืมลืม
ชุดแรกก็ลืมเออ
อ่า
เห็นบ่
เขียนไว้อยู่จดไว้อยู่แต่ว่า
เออ
พอวันเอาจริงๆก็ลืม
ปู
ไปมังตัวใหม่
เอออยู่ไอร์แลนด์นั่นก็บอกว่าเก็บมัดทุกตัวพอเลขออกมาลืมสามตัวเดียววงกลมมาคงน่องลืมได้ยังไง
เออ นั่นแหละ
อืม
รอบนี้ไปเปิดดูเนอะมันวงเก้ากับห้า
เออใช่
เออ
อืมอะไรเพิ่นให้วง
เดี๋ยวก็จะเอาห้าใส่ตัวอื่นตะพื้ตะพื้ซะก็
อ่า เนี่ย
เก้ากับห้านี่ปู่ให้วงแต่ต่องวดเลย
อีกอะ โอ้ยนี่แหละตัว
วกตองหมดเลย
เพิ่นให้วงต่องวด
อันตรายของเขาแล้วนี่
อืม
เพิ่นมาเพิ่นก็ให้เลยเพิ่นบ่ได้
บ่แม่น บ่แม่นธรรมดานะเนี่ย
อ
อืมบ่แม่น
ื ม
เพิ่นมาเพิ่นก็ให้วงไว้
ธรรมดา
อืม
สองเลย
โอ้นี่แหละ
ให้วงไว้เลยล่ะ
ลาบเห็นบ่
นี่คือต่องวดเลยนี่ว่าเย็น
อืม
เออจะ
วันที่สิบหกนะคะ
เออ
อืม
หลังสลากออกไป
อืม
ปู่ก็จะไม่รู้แล้วเพิ่นให้วงจังซั่นก็เลยวงไว้
ถ้าว่านึ่งข้าวยังบ่ทันจะสุกเนาะเอาต่อเลย
<laughs> เอา
เออ
ขอต่อเลยเดี๋ยวพี่น้อง
ขอต่อเลยบัด
ดังไฟยังไม่ได้ติดดีอยู่
เออ
อืม
มันทำไมขนาดนั้น
ถ้า ถ้าหนึ่งได้แล้วเรียก
แค่ก็ลองเบิ้ง
อืมอืม
วังจอกหลอกอู้นี่บ่แม่นธรรมดาเนอะ
<laughs> อื
เออ
มเอาพี่น้องนะ
คือ ถือว่าบ่ธรรมดา
ตัว ตัวนี้คือวงกลมต่องวดเลย
อืม
เย็นวันที่สิบหกค่ะเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
อ่า ให้วงกลมสองตัวเลยได้ดิ
อ่าให้แอดมินเจี๊ยบวง
อืม
อ่า
นี่แหละ
อืม
อืม
ผู้ใดมักชุดนี้
ครับผม
อืมชุดนี้เรียกว่าติดห้าติดเก้าอย่างเงี้ย
พิจารณาดู
อ
นะสมมุตินะ
ื
อันนี้เก้าก็ยังบละอีกคือเก่าเนี่ยนะ
ม ครับผม
อืม
ห้าก็ยังห้วยไปนั่นอีก
อ
อืม
ื
อ่า
ม
เนี่ยมันบ่แม่นว่ามันจะปริศนาลึกอะไรนักหนา
ครับ
อืมควายฝันก็ยังว่าพญาควายเนาะ
<coughs> โอ้นั่นแหละ
อืมพญาควายควายนี่ใหญ่เป็นพญาควายนี่เก้าอย่างเดียวได้
เออ
อืม
มาสองปู่ก็มั่นใจแล้วนะออกมาออกจากสมาธิมาก็ว่าต้องเก้าสองแท้ดันเก้าเก้า
อืม
<laughs>
วันที่
นี่แหละมาบังหอดปู่นนเทวดาอ่า
อืม
วันที่สิบหกนี่แหละ
อืม
วันที่สิบหกตัวเลขก็ยังไม่ไปไหนยังนิ่งอยู่
อ่านิ่ง
อืม
นิ่งเย็น
อืม
สบายสบายเลย
โอ
สบายสบาย
ร้อบรอบนี่ปู่สบาย
อืม
อืม
แล้วก็บ่แม่นเก่งเนาะประกันบ่หนีออกจากกลุ่มนี้บ่
อืม
หึ
บ่บ่หนีออกจากในนี่
อยู่ในนี่เลยเนาะปู
อืม
โอ้เลขที่อยู่ในนี้เลย
อยู่ในนี่เนี่ย
บ่หนีไปไส
บ่
อืม
ไล่ดูคักๆโลด
อืมมันก็มีแต่ตัวเดียวกันเนาะ
อืม
อืม
อ่า
เอาคนไหนมีมีงบประมาณสูงแน่ก็
อืม
จับทุกเม็ดนี่บ่ขาย
อืม
ถ้าผู้มีทุนสูง
อ่า ครับ
อย่าลืมนะผู้ที่มีทุนสูงให้จับทุกเม็ดเลย
อ่า
ผ่าน
โอ
แต่ผู้บ่มีทุนสูงก็จับแค่นั้นนะ
้
อืมวงกลมนะปู
วงกลมกับวงคู่นี่ก็พอละ
อืม
อืม
มัน อย่าว่าหลายตัวเนอะมันบ่หลายนะเนี่ยมันยังอยู่ในกลุ่มมันหมด
ครับผม อืม เอาพี่น้องพิจารณาเอาด้วยครับเด้อ
ถ้าเผื่อมันบ่มีล็อกบ่มีในล็อกเขาก็บ่ว่าหยังกันละบ่เออ
อืม ก็แนมไปจังซี่ก็เห็นแต่หาเก้าแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
กระดาษแผ่นแรกก็หาเก้าแผ่นสองก็หาเก้า
อืม ค่ะ
อืม
เนาะ อืม วันนี้ไปจากนี้
อืม
อันนั้นก็เก้าศูนย์ห้า
ครับผมอันนี้ปู่กระซิบนี่นี่
เออ เออโอ้นี่ก็สิบที่
กระซิบนี่นี่
นี่
อันนี้อันนี้กระซิบเป็นตัว
กระซิบเป็นตัว
อืม
บ่ต้องไปประกาศใส่ไมค์
อืมเพิ่นอันนี้อันนี้เพิ่นให้เงียบๆนี่ที่ว่า
อืม
เออ
เงียบๆคือชุดนี้เลยพี่น้อง
เงียบ
เอฟ ซี เด้อ
เออ
แต่ว่าทางช่องก็ให้เป็นแนวทางคือเขาพิจารณาเอา
<laughs> เออ ครับผม
อืม
หลายคนก็ว่าเอาปูก็จะบ่ให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้ได้คือกันแล้วพี่น้องแอดก็เขียนให้คือเขา
เออ
อืม
ไม่ต้องประกาศใส่
ถ้ามันออกมาแล้วอย่าว่าบ่เห็น
เออ แม่นเราจะว่าบ่เห็นที่ว่า
เออ
อ่า
กระซิบผู้ใดโทรมา
จะ
<laughs> อ่า
ว่า
หาว่าแอดมินหรือว่า
เออ
ทุมุบงุบงิบเอาคนเดียวอีก
อ่าช่องก็ให้วัดทุกคนคือกันนี่
<laughs>
บ่าวมาให้เห็นงุบงิบเอาบนเนาะ
เอ
เออ
อเก้าศูนย์ห้า
อืม
เออ
เอาเป็นเสียงเป็นเสียงเป็นตัวออกมาเลย
อืม
อืม
แต่ต่องวด
แล้วก็ห้าห้า
ต่องวดเพิ่นก็เปิดมาหลายตัวอยู่ดีเนาะมาให้ถือว่าเปิดมาหลายตัวอยู่
ครับผม เปิดมาแต่ว่าก็เน้นให้เนาะให้วงกลมหากับเก่า
อ่า แต่ว่าที่แน่ๆคือเลขสองตัวนี่ยังบ่ทันได้
อืม
ทันได้ว่า
ครับผม
ทันได้เห็น
อืม
มีแต่หาหามื้อนั้น
มันจะนี่นะสามตัวเลยตี
มันสิที่ไหนสามบ่ สามตัว
อืม ฝากไว้พิจารณาแล้วก็วันที่ สิบสามได้พี่น้องเด้อ
วันที่เท่าไหร่นะปูวันที่สิบสาม
วันที่สิบสาม
อืม
อืม
อ่า จังสิ
ย่ำค่ำย่ำสนธยาตอนหุงข้าวต้มปลานั่นน่ะ
อ
อื
อ่า
ื
ม
แล้วก็กลางวันมันร้อนบางทีก็
ม
อืม
อืม
จะยากกับ เกี่ยวกับไป
อ่า เออตามนั่นทุ
ผู้เฒ่าผู้แก่
แมน
ครับผม
อ่าเทศกาล
เทศกาลปีใหม่
เออ
ของพื้นเมืองเราเนอะ
คอยนอนชม
<laughs>
วัน
เออ
ก็
ที่สิบสาม
ครับผม ก็จังมาว่ากันที่
แล้วก็อ่า
แมน
จังใดก็ได้ได้อพี่น้องเด้อ
ปูกับให้แนวทางคือเก่าเลยพี่น้อง
เออ อืม
อืมแต่ว่าก็
ผู้ใดติด
อืม
ติดตามปู่ฤาษีอยู่
ถ่ายดุมาทำดุ
อืม
บ่แม่นยัง ก็เพื่อเห็นใจ
อืม
อ่า
อืม
แอดมินเขาต้องการ
อืม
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 เอฟ ซี
เอฟซี
ผู้คนก็ถามหาคือบ่ไปหาปู่ฤาษีเนี่ยสอง
อยู่ อืม
อ่า
หมื่นนึงก็ต้องเพิ่งออกมานี่นี่ไป
อืม
นะ ถ้าถ้าว่างก็จึงได้ออกมา
ครับ
เออ
อ่า
ผม อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ก็สถานที่ก็ใกล้จะดีละอ่า
อืมแม่น
อืม
โรงครัวก็เงินทองที่ฝากมาทีละห้าร้อยสองร้อยสามร้อยก็ได้มาทำมันนี่นะนี่ก็ก็แก้แก้
แม่นแม่น ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
หมดก็หยุด
อืม
อ่า
ไปเรื่อย
งบหมดก็หยุดไว้ก่อน
ต่อไปคิดว่าคุยกับช่างหมานอยู่
ๆอืม
อ่า
อืมจะก่อพระเจดีย์หิน
ครับ
หินก้อนใหญ่ๆอย่างนั้นนะนะ
อืม
จะมาทำเป็นเจดีย์หมานบอกโห
อืม
<chuckles>
เออ
อืม
แต่ถ้ามีมันก็จะแปลกกว่าเขาเนาะ
แปลก
ครับ
เจดีย์หิน
เลยละปู่
อืม
แล้วนี่ก็แปลกแล้วนี่ปู่นี่
ฮะ
เออ
อืม
เอออันเพราะว่าปู่ฤาษีเราชอบอยู่แบบถ้ำ
เออ แม่นแม่น
อ่
นะ
เออเพิ่นมั
า
อ่า
กทำ
ถ้ำ
เบิ่งเพิ่นนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่
ถ้ำอยู่แบบถ้ำ อืมเนาะ
เอาสำหรับพี่น้องเนาะ
อืม
ก็ฝากไว้
อ้าวโชคดีนะโชคดีปีใหม่นะเทศกาลวันที่สิบ
ครับผม
สาม
หก
อืม
อ่าวันที่สิบหก
อืม
ก็วันมหาเศรษฐีเศรษฐีคนใหม่ขอให้มั่งขอให้มีขอให้เป็นเศรษฐีจะได้มีเงินทองทำบุญสุนทาน
อืม
เพราะว่าวังจอกหลอกนั่นก็จะทำบุญวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ครับ
นั่น
อืม
อ่าถ้าทำบุญแล้วก็จะพักไว้ก่อนเรื่องบุญ
อืม
เพราะว่ามันจะลงไร่ลงนาแต่เลขแนวทางก็ยังติดตามคือเก่า
อืม อืม อืม
ค่ะ
อ่าถ้าบ่เจ็บไข้ได้ป่วยถ้าบ่มีการเดินทางเด้อเนาะอ้าวอย่างนี้ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอ่าได้รับชมทุกครั้งก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวมหาเฮงกับสาวเจี๊ยบ
อืม ครับ
ค่ะ
ใน channel อืมเพื่อว่าเป็นสินน้ำใจซึ่งกันและกันอ่าให้ยาหอมยาลมกันดิ
อืม
ถ้าได้แต่ดูบอกกดไลค์กดแชร์มันก็
<chuckles> เออ
พอดีเลย
อืม
เออเป็นลมแล้วผู้ถ่ายทำเนาะตลอนตลอนค่าออกจากบ้านมาหกสิบหรือร้อยกว่ากิโลก็เป็นค่าน้ำมันนะเนี่ยอ่า
<chuckles> เออ อืม อืม
อันนี้ก็ขอฝากขอฝังไว้ด้วยเนอะ
ครับ
อ่าเราก็รักกันไว้เนาะอาศัยซึ่งกันและกันอ่า
ครับ
เอฟ ซี ได้ดูก็เพราะ
อืม
อ่ามหาเฮงอ่า เอฟ ซี ก็อยู่แต่บ้านนู้นเนาะอ่า
อืม
แอดมินก็ตลอนตลอนอ่า
อืม
จักจะไปทางไหนมาทางไหนอ่าคิดอย่างเดียวแหละขอให้ไปเอาที่มันถูกอย่างเดียวอ่า
<chuckles> อืม อ่า ครับผม
ดังนั้นก็หลายที่หลายทางก็วิเคราะห์วิจัยเอาพิจารณาเอา
อืม
มันอาจจะตรงกันสักคู่ก็ได้มันเป็นไปได้อยู่เลขแค่สิบตัวเนาะ
อืม
ครับผม
อืม
อ่าอ้าวขอให้สุขสมหวังเด้อสาธุ
สาธ
สาธุ สาธุครับผมสุขๆมันหมานสุขุสุขคนครับผม
ุ
สวัสดีครับ
นิ่งๆอยู่เดี๋ยวนี้